ใช่ครับเป็นมือสไนนั่นเองนะครับตัวนี้อนุวินไหลมาเจอด้านล่างไม่ไหวแต่เทครับได้แต่สามคิวต่อเนื่องของพีสล็อตสี่วัน
โอ้สวย โอ้โห อย่างน้อยในเวลายิงเนาะมันเผาทิ้งไว้ด้านหลังเซตเทคเจอแน่นอนแล้วสไลด์มาพอดีเรียบร้อยเลยครับตรงนี้
ใช่ทิ้งเอาไว้ได้ โอ้อยู่เลยครับ
timing ไม่สวยเท่าไหร่ถอด scope มาพอดีแต่ขวามือมาแล้วตัดได้ก่อนหนึ่งตัวเป็นยีย่าที่เอาเพอร์เซลไป double kill จากยีย่าครับ
มาย้อยๆลอยๆไปตรงนู้นก่อนเฮ้ยเห็นมุมนี้แงอยู่แล้วสูงเลยจะเก็บได้ไหมแล้วเจอกันโอ้โหยิงไปเกือบตายเหลืออยู่ขีดหนึ่ง
โอ้โห เอ๊ะน่าเรียบร้อยครับ
เรียบ ไกลๆมามุมนี้คุมพื้นที่ไว้แล้วตรงนี้ครับถ้าเกิด
ดูว่าจะ break point ไหนรอบนี้เขาเลือกที่จะ break point ใด point หนึ่งไปเลยนะทำให้การเทรด
ได้ของวีสล็อตใช่ครับและนี่ครับเอามาสองเลยอนาวินตัวนี้คนห่างกันไม่เยอะมากเท่าไหร่นี้เขาต้องเดินอยู่แล้ว
กำลังโดด
แล้วเดินมาเข้าเป้าสองตัวติดติดตรงนี้พอยให้ได้นะฝั่งบุกแล้วดักรออยู่อนาวินดักรอจะลู่สองไม่ได้แต่ยังก็ตัดให้เหมือนกันตัวนี้สามต่อเจ็ด
โอ้โห มาเทค เอาใจร้อน
หลังจากระเบิดลูกแรกของเซติกนั่นเองนะครับแต่ trade ปืนกันเนี่ยเป็นซีนอนที่ทำไม่ดีกว่าทีนี้ได้อิมบอร์ดมาและปราด้าก็ตัดเบอร์เซลไปมุมบนลูกรอนี้เก้าตรงนี้สโคปดักรออยู่บีซีควานบริเวณห้องฟิตเนสหันหลังมาหันมายิงต่อไม่ไหวรีเฟกไม่ทันและสู่การกระบินเตอร์พิไซเก็บไปแล้วไปสุกัสตัดไปสองเจอมาตรงนี้ยิงได้อยู่อิมบอร์ดรูดด้วยสองด้วยสเปโร่ครับ
มาไม่รอด ไป สเปโร่นี้สวยงามเมื่อได้ไป สามสี่ kill เลยเดี๋ยวปลาดามา double kill ยิงยิงต่อ ควักสเปโร่มาได้หนึ่ง
อยู่ครับหนึ่งคนครับเป็นพาวและเรียบร้อยได้วิ่งมาเลยเป็นสู่การตัวสำคัญและเนี่ยมุมเล็กๆที่อิมบอร์ดได้มาเขานอนดักอยู่และนี่ไง
ต่อยคนมาแล้ว โอ้โห quick scope ซีนอนอยากที่จะ
ผมบอกเลย
secure win ด้วยเดินมาด้านหลังสองตัวแบบนี้ไม่เช็คครับผมลูกัสตัดสอง
เฮ้ย แต่ว่า
ได้แอบิชั่นไปดีออได้
อุ้ยสองหลอด
มาอีกหนึ่งวีเทสที่
และเซเทคได้ปาด้าคืนมา
นี่ยิงไปอีกหนึ่งหรือว่า
นี่
trade ไม่ค่อยคุ้มเลยครับสเปโร่อันนี้
ได้ ต้องเข้าไปแตะจุดต้องแตะจุดธนาซีนอนต้องแตะจุดธนาเวลาเราจะหมดขาดอีกวิสุดท้ายแล้วหมด
อ้าว
เข้าไปเหยียบแต่หนึ่งคนเนี่ยยากนะกีตาร์เก็บสองจังหวะนี้กระโดดเข้ามายิงได้ซ้ายเหลือแอมชั่นด้านหลังคนหนึ่งก็ตัดมาได้หนึ่งก็จริงแต่ไม่ไหวมีกีตาร์โดน
โอ้โห คนตรงนี้เดินมาแล้วเรียบร้อยแน่นอนเพราะเขาไม่ได้ถืออาวุธอยู่ครับวินได้เท็ดดี้มาแล้วเดินไปต่อเลยนี่จ่ายโพลิฟายเข้าไปหนึ่ง
แคบอยู่ครับ
kill สอง kill จะเอา kill ที่สามตัวโดนยิงสวนกลับมาก่อนเป็นเท็ดดี้
เคาน์เตอร์อันนี้
<laughs> น้ำกดมาต่อในเพอร์เซลครับแม่สาดไป double kill แล้วนะแล้วสาดไปที่สาม kill ครับโอ้
เปิดอีกรอบแน่ๆถ้าโดนไป
นี่
โด
ไงโอ้โห
นเหลือจะเชื่อเหลือกี่คนเหลือสามต่อสองและยิงมุมนี้มาไหลสไลด์มาอายหวานนอนว่า
สองต่อสาม โอ้ เซล จะโดนไหมตรงนี้อานาวินได้เท็ดดี้มาครับแอบิชั่นเอากีตาร์ไปแอบิชั่นดับ
แต่ว่านี่ครับเดินหามองหาเจอหนึ่งลูกไม่ได้พิชาติดวินไปกีตาร์ได้สุกามาแล้วกดยาวๆจากกีตาร์ได้มาต่อ
เลยครับนี่สี่วันได้สุกัสมาเท็ดดี้ก็โดนเก็บไป
และเรียบร้อย
เก็บแอบิชั่นได้ฮะวันนี้ขอตัดอีกหนึ่งแหมหัววิ่งอยู่พันกันไปด้านหน้าแบบเละเทะเลยครับสี่วันเลือดโคตรโลหลบอยู่ด้านหลังแล้วมีเพื่อนมา contact ให้ก่อนชิคตัดเซตเทคไปสี่วันได้
โอ้โห แล้วก็ต่อเจ็ดกับลิงครับลำบากเหมือนกันต้องตีให้ได้แล้วเจอกันบริเวณเคลียร์อย่างเร็วฟรีสล็อตรับมาเคลียร์สู่การที่อยู่ในเป็นงูเป็นงู
นี้แต่ว่า อันนี้คือเป็น โอ้โห
ลูดมาสองอวินมารับได้เป็นไงล่ะตรงนี้เจอเหมือนจะเห็นก็ชี้เขาแงมายิงวัดกันเป็นแอมบิชั่นเก็บชีกไปเหลือคนเดียวจะมา
เอา
trade ให้สมิธ
ชิคฟรี
one on one ตรงนี้ดีนะแต่เสี่ยงกับคนที่เล่น
มัน
sniper คมๆแบบนี้เหมือนกัน ไอ้นี่ต้องเช็คขาดแล้วไม่ด่าก็ออม ออมยาวมาดักยิงตรงกลางแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ดับเบิลยู ดี ซี ฟรีสล็อตเป็นแชมป์ในรายการนี้ครับ
โอ้แสดงความยินดีกับฟรีสล็อตด้วยครับผม